สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่องฝากธง Channel นะคะพี่น้อง วันนี้อยู่กับรถแมคโครเนาะคะพี่น้องแมคโครติดหล่มเนาะค่ะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเอารถแมคโครขึ้นจาก บ่อเนาะค่ะพี่น้อง ลมแฮงเลยค่ะพี่น้อง ลมแต่เมื่อวานบัดนี้เมื่อคืนฝนตกมา แฮงติดหนักกว่าเก่าอีกค่ะพี่น้อง รถคันที่ติดอยู่ก็จะเป็นฮิตาชิ200เนาะค่ะพี่น้อง อัน คันที่มาลากนี่ก็จะเป็นโกเบโก้ SK 200เหมือนกันเลย ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันสิขึ้นบ่ สิเป็นจั่งใด แต่ว่าดินหม้องนี้หล่มแรงค่ะ ลุ้นช่วยกันนะคะพี่น้อง พาเข้าไปชม ไกลนะคะ มานะพี่น้อง ติดแฮงเลยค่ะจนว่า เฉิดแฮงเลยค่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องแฟนคลับ <laughs> แฟนคลับเยอะแยะเลยค่ะ <laughs> พุ่นน่ะพี่น้อง แฟนคลับเนาะค่ะมาเอาใจซอย <laughs> มาเอาใจช่วยค่ะ ได้บ่น้อ ขึ้นได้เด้อ คนมาเบิ่งเบิดบ้านเนาะค่ะเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดเห็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องโดนโดนโดนๆจั่งสิเห็นรถแมคโครจมเนาะค่ะพี่น้อง จั่งสิเห็นรถแมคโครล่มเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ สงสัยสิขุดสระแล้วล่ะพี่น้อง มันเป็นดินจั่งซี้
มันบ่แม่นรถผม
<laughs> มันบ่แม่นรถผมติ <laughs> สิขายจักบาทติมันบ่แม่นรถผมติ <laughs> เออ ตื่นเต้นจังเลย พู้นน่ะพี่น้องดินมันแบบอ่อน ยุบไปเบิดเลยค่ะ
โอ้นี่ก็เจ้าเล่นบุญ
<laughs> ช่วงนี้บุญบั้งไฟค่ะพี่น้อง <laughs> รถแมคโครเล่นก่อนเลยค่ะพี่น้อง มาดูใกล้ๆค่ะ มาชมใกล้ๆเลย โอ้ บุญนะพี่น้อง เออ เดี๋ยวไปเบิ้งรอบคันนะคะ แล้วพี่น้องเอ้ย บุญนะ น้ำแบบท่วมแป๊ดไปเลยค่ะเมื่อคืนนี่ นี่ก็เริ่มท่วมอีกแล้วค่ะนี่ <laughs> ปูทางก่อนนะคะ รถใหญ่ ต้องหารถใหญ่มาดึงกันค่ะพี่น้อง โอ้ สิขึ้นอยู่ดอกนี่ค่ะ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> สภาพตามนี้เลยค่ะนี่ ลมบักคักเลยค่ะ อ้าว ฮ้องแล้วนะคะพี่น้อง รองไม้ไปแล้วนะคะ จับมือกัน ทับกันแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นบ่ ขยับอยู่ค่ะพี่น้อง เออ ขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง บ่นะโอ้ย โอ้โห สงสัยจะขุดสางแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้สงสัยต้องจกสาแล้วค่ะบ่ต้องเฮ็ดนาแล้วแบบนี้พี่น้อง <laughs> รถตัวนี้ก็ฮิตาชิ200นี่ก็โตเดินบ่ดีเด้อค่ะพี่น้อง มันก็เลยขึ้นบ่ได้เนาะค่ะเมื่อวานนี่รถมันจะบ่ค่อยจะมีแรงแล้วค่ะ มาจากนั้นก็สิขึ้นเองได้อยู่ค่ะพี่น้องเมื่อวานนี่ เอาใจช่วยเป็นอย่างมากเลยนะคะเอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง เป็นตมไปเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็ไร่นี่ก็น้ำบ้านไหลลงเนาะค่ะพี่น้องมันก็เลยน้ำหลายจักหน่อย เคลียร์ทางต่อนะคะ เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง จนว่าอันสิท่วมอันนี้เนาะค่ะพุ่นน่ะเห็นเนาะ มองกันเปียกๆนะคะพี่น้องเห็นบ่ ตอนนี้นะคะพี่น้อง <laughs> เฒ่าแก่เริ่มยิ้มแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> รถขึ้นได้จักหน่อยเริ่มยิ้มแล้วค่ะพี่น้องเฒ่าแก่เฮาเสื้อสีน้ำเงินนะคะพี่น้องเนาะ <laughs> เริ่มยิ้มแล้วค่ะ ถือว่าขึ้นมากกว่าเก่านิดนึงแล้วค่ะโอ๊ยหลายเติบแล้วพี่น้องเนาะ บ่นิดนึงละหลายเติบเลยล่ะค่ะ มาลุ้นต่อนะคะ ขึ้นแน่นอนล่ะพี่น้องนี่จังไดก็ขึ้นแน่นอน ใหญ่ต้องงัดใหญ่นะคะ มืดแล้วเด้อพี่น้อง กล้องก็จะสิได้ส่ำใดเด้อค่ะ ลุ้นให้เดินต่อ ใกล้แล้วค่ะพี่น้อง ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว <laughs> ให้กำลังใจเจ้าของค่ะ โอ้พี่น้อง อยากให้เห็นนำกันเด้แฟนคลับหลายหลายให้กำลังใจท่วมท้นเลยค่ะ <laughs> มื้อนี้แฟนคลับมาหลายอีหลีค่ะพี่น้อง บ่ได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้โดนแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยแฟนคลับหลายเป็นพิเศษเนาะค่ะ ปกติจะมีแต่แฟนคลับวัยเด็กเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีทุกช่วงทุกอายุเลยค่ะมื้อนี้ โอ้หมดหลายค่ะ พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมจะดึงต่อแล้วค่ะ พร้อมจะดึงต่อแล้ว ไป โอ้ ขึ้นไหมขึ้นไหม ไป ไปเลยไปเลยไปเลย ขึ้นบ่พี่น้องบ้านนี่ขึ้นเองได้บ่ ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้บ่ เออ โอ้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 เสียวจังเลย เสียวเสียว อ่ะพี่น้อง <laughs> สงสัยจะได้เป็นให้เดียวกันแล้วค่ะนี่ ไป อีกนิดเดียว เคลียร์ทางเดินรอบ3น่าจะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่านะ คุณนะพี่น้องเอ้ย ลูกน้องเพิ่นนี่หัวแล้วพี่น้อง <laughs> รถลูกพี่ใหญ่ขึ้นแล้วลูกน้องยิ้มแล้วลูกน้อง เอ้ย ครบรอบ1 วันเต็มๆเลย เออ ไปเองได้แล้วพี่น้องบ่ลมแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วบัดนี้ เออ ได้ไหม โอ้ยปุ่นนะพี่น้องสภาพ แบบเอ้ย ไป กลับบ้านแล้วกลับบ้านเรา <laughs> ขึ้นได้แล้วนะคะพี่น้องใช้เวลา บ่ถึง1 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง แบบเร็วเลยค่ะ มันคนมีประสบการณ์เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร่องรอยนะคะ ว่ามันจะขนาดใดเนาะค่ะพี่น้อง คุณนะคะพี่น้อง สัมผัสเจ้าของนานะคะ สิจกสาแล้วบ่ <laughs> ไปแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเจ้าของนาบอกว่าสิเฮ็ดอ่างกุชชี่แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ไหวเลยค่ะแบบนี้ <laughs> ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขึ้นได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่องฝากธง Channel ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ